แฟนๆคอบอลคาเฟ่ฮะ แม่วันนี้เดี๋ยวจัดรายการสองทุ่ม เจอลูกพี่หน่อยแมนยูโอ้โหเจอทั้งไปทั้งกลับเลยฮะ ที่โอลด์แทฟฟอร์ดก็ยิงไม่เยอะ สามศูนย์ ที่บ้านน้องไก่ก็ยิงไม่เยอะ หนึ่งศูนย์ โอ้โห นัดหน้าน้องไก่เจออิปสวิชด้วยโอ้โหโยกคอกูจะกลับไป top สิบซะที เฮ้ย แต่จริงๆนั่นแปลว่าสเปอร์ต้องขอบคุณแมนยูนะฮะที่เขาเจ็บให้เยอะนะนี่ต้องดันกันเซมิโร่เป็นตัวจริงในมานั่งสำรองเก้าคนนะคาเดมี่แปดคนนะมีลินเดนเลิฟอยู่ชุดใหญ่คนเดียวก็เจ็บเยอะนะแมนยูสเปอร์ว่าเจ็บเยอะแล้วแมนยูเจ็บเยอะกว่าก็เรียบร้อยไปแล้วน้องไก่ขึ้นที่สิบสองแมนยูหล่นมาอันดับสิบห้านะฮะอืม สบายสบายส่วนพวกพลีพลีลิเวอร์พูลทิ้งเจ็ดแต้มเหมือนเดิมอ่าแต่ก็มีเสียวเหมือนกันนะฮะจริงๆเกือบจะไม่ชนะงาน อัดวูฟไป สองหนึ่ง นะฮะดีอาร์ซาร่าจุดโทษกุนย่าเอาคืนให้วูฟได้ลูกหนึ่ง อ่าทิ้งเจ็ดแต้มอ่ะเหลืออีกสิบสามเกมยังไงโอกาสเป็นแชมป์ก็สูงมากๆนะฮะไม่น่าพลาดอยู่ดีนะนั่นหมายว่าลุ้นที่สี่เนี่ยแม่งมันเว้ยดูที่สามถึงที่เจ็ดเนี่ยอ่ะลุ้นอันดับสามกับอันดับสี่ในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกฟอเรสต์อันดับสามมีสี่สิบเจ็ดแต้มแมนซิตี้สี่สิบสี่แต้มบอร์นมัธกับเชลซีสี่สิบสามแต้มนิวคาสเซิลสี่สิบเอ็ดแต้มโอ้โหห้าทีมนี้ลุ้นที่สามที่สี่โคตรมันส่วนโซนตกชั้นน่ะมันชัดเจนนะฮะเซาแธมป์ตันตกแน่นะฮะเพราะมีเก้าแต้มอีกสองน้องใหม่อย่างอิปสวิชกับเลสเตอร์ยังอยู่ในพื้นที่สีแดงมีสิบเจ็ดแต้มและวูฟมีสิบเก้าแต้มในพื้นที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นอิปสวิชกับเลสเตอร์และวูฟจะมีอีกสองทีมที่ตกชั้นเพราะวูฟโดนทิ้งไปไกลเหมือนกันนะฮะโดนอันดับสิบหกทิ้งไปไกลเลยก็อาจจะเป็นสามน้องใหม่นะฮะที่ตกชั้นสองปีซ้อนไม่เคยมีนะฮะในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอ่า ส่วนดาวซันโวฮะซาร่าหวานเจี๊ยบยี่สิบสามเมตรฮาแลนด์สิบเก้าตามสี่แล้วเฮ้ย อืมโอ้โหคริสวูดฤดูกาลยิงสิบแปดลูกนี้มหัศจรรย์อีกสองลูกจะถึงยี่สิบแล้วถ้าใครเป็นแฟนฟอเรสต์เดินไปบอกร้านที่อังกฤษนะผมว่าฤดูกาลนี้คริสวูดจะยิงยี่สิบประตูขึ้นไปในพรีเมียร์ลีกมึงเอาไปเลย สามสิบสาม หนึ่งนี่อีกสองลูกเองยิงมากกว่าอีซักอีกฮะสิบเจ็ด อ่ะเดี๋ยวนัดหน้านะฮะเป็นนัดที่ยี่สิบหกนะฮะก็วันศุกร์มีคู่หนึ่งเสาร์เจ็ดคู่อาทิตย์สองคู่นะวันศุกร์แล้ววันอาทิตย์มันด้วยเพราะลิเวอร์พูลเยือนแมนซิตี้นะฮะ วันศุกร์เนี่ยตีสามมาเลสเตอร์เจอเบรนท์ฟอร์ดเสาร์เนี่ยมีเจ็ดคู่เริ่มกันที่ทุ่มครึ่งนี่เอเวอร์ตันกับแมนยูแมนยูสภาพอย่างนี้ด้วยเอเวอร์ตันเล่นดีด้วยในช่วงนี้น่าเป็นห่วงนะแมนยูนะฮะ ส่วนคู่สี่ทุ่มเนี่ยมีบอร์นมัธกับวูฟบอร์นมัธตอนนี้ต้องมองพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเต็มตัวแล้วนะฮะอาร์เซนอลกับเวสต์แฮมอาร์เซนอลโปรแกรมดีกว่าลิเวอร์พูลบ้างนะ ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะเป็นใหญ่ไม่ว่าจะเจ็บเยอะเหมือนกันนะฟูลแลมกับพาเลตอันนี้ก็ลอนดอนดาร์บี้แมตช์เหมือนกันนะพาเลตกลับมาแกว่งนิดนึงแล้วอยู่เหนือโซนตกชั้นเยอะนะฮะและนี่อิปสวิชกับน้องไก่ อยากจะบอกว่าใครก็ได้ ม้าขาวเฮ้ยไล่ม้าขาวนี่มันบุกมาชนะน้องไก่และแมวด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาคืนนะ เซากับไบรตันดาร์บี้ภาคใต้ไบรตันดีกว่านะฮะวิลล่ากับเชลซีเป็นคู่ดึกของคืนวันเสาร์หน้านะฮะเที่ยงคืนครึ่งแล้วก็นิวกับฟอเรสต์ในวันอาทิตย์สามทุ่มนะแล้วก็แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนี่เป็นคู่เอกเลยเดี๋ยวไปเจอที่เดอะพิลล่านะฮะห้าทุ่มครึ่งน้าแมวกับพี่จอมอาส่วนบอลในวันนี้มันเดย์ไนท์ก็เลือกไปที่ลีดส์ยูไนเต็ดบาร์เซโลนานะครับแล้วก็เจนัวครับผมวันนี้สองทุ่มพบกันนะฮะบอบูโกตี น้าแมวนะครับไลฟ์ครับมันแน่นอนเช่นเคยครับผม